ชื่อเชฟ 9 โมงครึ่ง ยัง เปล่า ไม่ 3 18 ปี RTX 2080 Ti อันที่ผมใช้มันกากแล้ว X 10 ข้าวผัดทะเล เมลอน ภาษาไทย ช่างอิเล็กทรอนิกส์ อีสปอร์เตอร์ ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ สีเขียว แคล่ ไม่ได้ฟัง ชิลๆ สบายๆ Demon Slayer ใส่ สั้น 75 คอมพิวเตอร์ คำถามนี้นี่แหละ คำถามที่ไม่รู้คำตอบ ไม่บ่อย พอตัว สีขาว มี ไม่ เปล่า มี มิสเตอร์ผักบุ้ง ใช่ เล่นอินเทอร์เน็ต Alien Covenant ชิลๆ สบายๆ ไปกับเพื่อนๆ อะไรก็ได้แล้วแต่ตามสถานการณ์ 50-50 เคย อัดคลิปตอบคำถามครั้งที่ 4.5 3 ไม่ 8 คน เพื่อน ยัง ที่สุด ไม่ เปล่า ไม่มี ก็บอกว่าไม่มี กล้า ไม่รู้ เปล่า ไม่คิด ฤดูใบไม้ร่วง RTX 2080 Ti ช่างหัวเขา ปล่อยเขาไป ขอรับไปละนะ เปล่า การ์ดจอ แล้วแต่คน 50-50 เปล่า แคสเกม ไม่ นอนอยู่ที่บ้าน ลืมเปิดสวิตช์หุ่นยนต์ คาโซไทโช มีคนยังดูคลิปผม ไม่ชอบร้องเพลง โจเซฟ โจสตาร์ อิลิยาสฟิล ฟอนไอซ์เบิร์น เพมโบรกเวล คอกี้ ชอบ ไซไฟ แอดเวนเจอร์ ชอบ เปล่า ใส่ คิด โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ ไม่มี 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 EDM ทั้งวัน TOT อเมริกา ช่างแม่ง ชอบซ่อมหรือประดิษฐ์ของด้วยตัวเอง ทำแล้วอ่านไม่ดีพอ 165 เซนติเมตร สั้น สีดำ ไม่ย้อม อยาก ขอบคุณสำหรับคำถามทั้งหมด มี ขอบคุณที่รับชมรับฟัง รัก